ผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เรื่อง ยุวเกษตรกรดีสี่สสี่ก ความสำคัญของผลงาน เป็นการพัฒนาสี่สโดยใช้ สอน สร้าง เสริม สานสัมพันธ์ เป็นการวางรากฐานให้เกิดความมั่นคงของชีวิตให้กับนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบุเขว้าให้นักเรียนสามารถเติบโตไปเป็นบุคคลที่มีความพร้อมทั้งสี่กอได้แก่ เกต กมล กร และกาย คือ เป็นผู้ที่ใช้สมองและคิดไตร่ตรองในการดำเนินชีวิต มีจิตใจที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการปฏิบัติงาน ตลอดจนเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมายเพื่อให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรมีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรมีทักษะตามหลักสี่ก และเพื่อให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน กระบวนการดำเนินงานประกอบด้วยสามวงรอบได้แก่ วงรอบที่หนึ่ง การใช้ เอ ทู จี โมเดลในการดำเนินงานประกอบด้วยการวิเคราะห์บริบท ตามกฎทฤษฎีพื้นฐาน สร้างสรรค์หน่วยการเรียนรู้ มุ่งสู่การจัดการเรียนการสอน สะท้อนผลงาน การติดตามและประเมินผลการเรียนรู้ และไปสู่ความเป็นเลิศ วงรอบที่สองได้แก่การพัฒนาสี่สอ ประกอบด้วย สอนให้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ สร้างผู้นำทางด้านความมั่นคงทางด้านอาหารเสริมการปรับตัวตามสถานการณ์ และสานสัมพันธ์พลังชุมชนร่วมพัฒนา วงรอบที่สาม เป็นการพัฒนากระบวนการสี่กอ ได้แก่ เกต เป็นการพัฒนาทางด้านสติปัญญา กมล เป็นการพัฒนาจิตใจให้มีความซื่อสัตย์ กร เป็นการลงมือปฏิบัติงาน และกาย เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย ผลการดำเนินงานจากการส่งเสริมและพัฒนายุวเกษตรกรดีสี่สสี่ก ทำให้เกิดผลสำเร็จในการทำงานตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ สมาชิกสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน และยังมีการนำความรู้และประโยชน์สู่ชุมชน จึงทำให้ได้รับรางวัลได้แก่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชมเชยระดับประเทศ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่สามระดับประเทศ กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ชนะเลิศระดับเขตภาคอีสาน และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ ประเภทกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น และที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรมีความรู้และมีกิจกรรมที่ส่งเสริม การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน และผู้ที่สนใจในการศึกษาหาความรู้ และเป็นการส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่น ทำให้สมาชิกเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง การได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง โดยได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอผลงานและเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่น ในงานต่างๆของทั้งในอำเภอพระทองคำและจังหวัดนครราชสีมา และการร่วมทำงานร่วมกับผู้อื่น สมาชิกได้ฝึกการทำงานร่วมกัน มีภาวะผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดี รู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต และการทำงานร่วมกับผู้อื่นในอนาคต ปัจจัยไปสู่ความสำเร็จ ได้แก่ การทำงานเป็นทีม ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร โดยทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม จึงทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ การทำงานอย่างต่อเนื่อง สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรมีการดำเนินงานด้วยตนเอง จนเกิดเป็นความรู้และสามารถถ่ายทอดความรู้ได้ และมีการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น และการสร้างเครือข่าย โดยมีการสร้างเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางด้านการระดมทุน และการให้ความรู้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกได้พัฒนาตนเองอย่างหลากหลาย จึงส่งผลให้การพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประสบผลสำเร็จและมีคุณค่าต่อสังคม